สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ทนายนิทัศน์ได้โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก โดยมีข้อความว่า ข่าวดีหรือข่าวร้าย คดีตัดไม้หนึ่งต้นที่กกอก ทนายได้โทรศัพท์สอบถามตามเบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก เก้า ห้า ห้า สี่ หก มีนายตำรวจนามว่า ร้อยตำรวจเอก โชติพัฒน์ มารับสายแทนผู้บังคับบัญชา เมื่อสอบถามจึงทราบชัดเจนว่า ถูกตั้งข้อหา ร่วมกันกระทำความผิด ฐานทำไม้หวงห้าม วงเล็บไม้อาราง บางคนอาจสงสัยว่า กลุ่มยูทูบเบอร์ช่วยลุงพลตัดต้นไม้ เป็นทำไม้ได้อย่างไร ทนายขออธิบายว่าทำไม้ความหมายคือ ตัด ฟัน ผ่า ขุด รวมทั้ง ชักลาก ไม้ในป่า และยังมีอีกหลายคำ แต่ขอผ่านคำพวกนั้น ดังนั้นกลุ่มยูทูบเบอร์ตามคลิปเห็นชัดเจนว่า ช่วยกันตัดต้นไม้ แถมลากไปไว้ที่อื่น จึงถูกตั้งข้อหา ทำไม การทำไม้จะมีความผิดขนาดไหน ทนายขอเวลาค้นนะครับ เอาเรื่องหลักๆก่อน ผลการสอบถามท่านร้อยตำรวจเอก โชติพัฒน์ได้ให้คำตอบเป็นที่แน่ชัดว่า ถ้าบุคคลที่ถูกหมายเรียกมาตามนัด ไม่ต้องใช้หลักประกันตัว มารับทราบข้อกล่าวหา แล้วปล่อยตัวไป สรุปไม่ต้องใช้เงินหรืออะไรประกันตัวนะครับ ชัวร์ชัดเจน นอกจากนี้ยังจะมีการออกหมายเรียกยูทูบเบอร์อีกหลายคน เป็นผู้ต้องหา ดังนั้นใครที่ปรากฏในคลิป ต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้เลย ทนายมีฎีกาเทียบเคียงให้พิจารณา เป็นฎีกาที่ หนึ่งศูนย์เก้าทับศูนย์หก ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหก ฎีกาใหม่ๆ เกี่ยวกับป่าไม้หายากครับ ศาลพิพากษาว่า โจทก์ฟ้องว่า จำเลยร่วมกันตัดต้นไม้ยาง อันเป็นไม้หวงห้าม ประเภทก โดยมิได้รับอนุญาต และแปรรูปไม้ยางที่จำเลยร่วมกันตัด โดยมิได้รับอนุญาต จำเลยรับสารภาพตามฟ้อง และให้การว่า ไม้นี้อยู่ในเขตวัด จำเลยตัด และแปรรูปเพื่อนำไปใช้ในการปฏิสังขรณ์วัด และเข้าใจว่ากระทำโดยมิต้องขออนุญาต ศาลถือว่า กม.อาญามาตรา หกสิบสี่ ใครจะอ้างไม่รู้กฎหมายไม่ได้ ดังนั้นจึงต้องรับผิด ฐานทำอันตรายแก่ไม้หวงห้าม ส่วนการมีไม้แปรรูปไว้ครอบครอง เนื่องจากเอามาใช้ในวัด จำเลยไม่ได้ครอบครอง จึงไม่ผิดฐานมีไม้แปรรูปไว้ในครอบครอง เหนื่อยไหมครับ คดีป่าไม้ คดีป่าสงวนแห่งชาติ เป็นคดีที่ทำยาก แถมโทษหนัก เหนื่อยใจแทนผู้ต้องหาทุกคน แต่ทนายคิดว่า คดีจิ๋วๆแบบนี้ ศาลคงรอลงอาญาให้ เพราะทุกคนไม่เคยทำความผิด เกี่ยวกับป่าไม้มาก่อน มีอาชีพเป็นหลักแหล่ง กระทำผิด โดยรู้เท่าไม่ถึงการ แถมไม่มีเจตนากระทำผิด ผิด หลงข้อเท็จจริง ไม่รู้เป็นไม้หวงห้าม และเวลานี้ แม้เป็นไม้หวงห้าม ถ้าขึ้นในที่ดินที่มีเอกสารสิทธิ์ ตัดได้แล้วครับ ไม่ผิดกฎหมาย ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล อังคารที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ป่าตองภูเก็ต ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ในโลกออนไลน์ ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า และถ้าครอบครองไม้หวงห้าม อันยังไม่แปรรูปล่ะครับ ทนายนิทัศน์ก็ตอบกลับว่า ก็มีความผิดครับ คนถัดมาบอกว่า ตัดต้นกระถินเนี่ยนะ ผมไม่ใช่นักกฎหมาย แต่คิดว่าคดีนี้แค่รอลงอาญา หรือไม่ก็ยกฟ้องครับ ทนายนิทัศน์ก็ได้ตอบกลับว่าใช่ครับ คนถัดมาบอกว่า ขอบคุณทนายมากๆค่ะ ที่ช่วยชาวกกอก แล้วต้องได้รับโทษอย่างไร ไม่เห็นบอกเลยคะ ทนายนิทัศน์ก็ได้ตอบกลับว่า ดุลพินิจของศาล มีโทษจำและปรับครับ คนถัดมาบอกว่า เหนื่อยกายเหนื่อยใจแทน แต่เจ็บใจตรงไอ้คนที่ฟ้อง มีเจตนากลั่นแกล้งชาวบ้าน ขอบคุณท่านทนายที่เป็นธุระ ช่วยให้ความกระจ่าง แก่ผู้เดือดร้อน โดยรู้เท่าไม่ถึงการ นี่แหละทนายของประชาชน สู้ๆนะคะ ขอบพระคุณท่านทนายมากๆนะคะ ที่ให้ความรู้ทางกฎหมายเพิ่มเติมค่ะ ยอดเยี่ยมเลยครับคุณทนาย นี่แหละค่ะที่สังคมต้องการ ขอบคุณมากค่ะท่านทนาย ขอบคุณที่ห่วงใย คอยให้คำปรึกษา แนะนำข้อกฎหมายให้กับประชาชน น่าเห็นใจพวกเขามาก เพราะพวกเขาไม่ได้เจตนา ที่จะทำความผิดอันนี้ คือความจริงที่คอยติดตามข่าวมาโดยตลอดจ้า และก็มีอีกโพสต์หนึ่งนะคะ ที่ทนายนิทัศน์ได้โพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก เช่นกัน โดยมีข้อความว่า ตอไม้อัปยศ นี่คือตอไม้กระถินป่า ที่แฟนทนายเป็นคนถ่ายไว้ เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม หกสี่ วันที่ไปเยือนกกอก ข่าวว่ามีผู้ถูกหมายเรียก ไปเป็นผู้ต้องหาหลายคน พร้อมข่าวเรื่องไม่มีเงินประกันตัว ทนายงงมาก คดีนี้ ปกติถ้าเป็นตามหมายเรียก ไม่ต้องใช้เงินประกันตัว แต่ทำไมมีข่าวว่าอาจต้องใช้เงินถึง หนึ่งแสน บาทเพื่อประกันตัว ใครถูกหมายเรียก ส่งหมายมาให้ทนายได้ไหม จะได้โทรถามตำรวจว่าใช้เงินประกันตัวตามข่าวลือหรือเปล่า ที่ผ่านมาตั้งแต่ รอทนปี สี่สิบ ยกเว้นคดีหมายจับหรือคดีฉกรรจ์ปล้นฆ่าโทษสูงสุดต้องใช้เงิน แต่ถ้ามาตามหมายเรียก ไม่เคยใช้เงินประกันตัวเลย งั้นอย่าเพิ่งตกใจ โทรไปสอบถามผู้ออกหมาย จะได้รับคำตอบชัดเจน ถ้าต้องประกันหนึ่งแสนจริง คงมีใบสั่งจากใครบางคน จึงควรร้องเรียนไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เพื่อขอความเป็นธรรม ส่วนคดีก็ขอเลื่อนไปก่อน จะออกหมายจับได้ก็ต้องออกหมายเรียกสองครั้งก่อน ตั้งสติดีๆ ไม่ได้เป็นทนาย ทุนบุกรุกทำลายป่า แค่ชาวบ้านตัดไม้ เพราะความเข้าใจผิด มันจะอะไรกันนักหนา อย่าเวอร์เกินไป ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ป่าตองภูเก็ต ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไปในโลกออนไลน์ ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ขอบคุณค่ะท่านทนายนิทัศน์ที่คอยห่วงใยชาวกกอกค่ะ จัดหน่อยค่ะคุณทนาย มันทำเกินไปแล้ว มันกลัวอะไร มีใครอยู่เบื้องหลัง ทำไมถึงได้รังแกชาวบ้านได้ขนาดนี้ ประเทศนี้มันเกิดอะไรขึ้น ท่านทนายคะ ต้นกระถินป่าตัดแค่กิ่งข้างบนแค่นี้ เองค่ะ ส่วนโคนต้น ส่วนล่างยังอยู่ค่ะ จะถือว่าโค่นต้นไม้ยังไงคะ เจ้าหน้าที่มาดูยังไง อยากเห็นต้นมะ ขุดขุดลงไปดูเลยยังอยู่นะ กิ่งใบยังงอกออกมาใหม่เลยจ้า คงไม่ใช่ค่ะท่าน ช่างเขาไปตามหมายเรียกและยังไงต้องมีการประกันตัวแต่อย่างไร เขากลับมาเองเพียงแต่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเตรียมความพร้อมไว้รอถ้าหากจำเป็นค่ะ เท่าที่ฟังข่าวมานะคะ มันเป็นคดีกลั่นแกล้งตำรวจควรใช้ความรู้ที่เรียนมารู้จักแยกแยะด้วยนะคะ อย่าให้เขาด่าว่าควายเรียนหนังสือ ชาวบ้านตัดกันทุกคนทุกพื้นที่ทุกบ้านนั่นแหละ ต้นไม้ต้นเล็ก กว่าคนอีกทำเป็นคดีใหญ่ไป ต่อไปจะเป็นต้นกระถินในตำนานครับ ขอบคุณที่ท่านให้ความรู้สาระดีๆแก่ประชาชนนะคะ